ขอต้อนรับเข้าสู่สมุทรสงครามนิวส์ ข่าวประชาสัมพันธ์
วันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เวลา 13:30 น.นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สค.สมุทรสงคราม พร้อมด้วยพนักงานตรวจแรงงาน เข้าตรวจสถานประกอบกิจการ กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างลูกจ้าง วันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สค.สมุทรสงคราม มอบหมายให้พนักงานตรวจความปลอดภัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อตรวจและกำกับสถานประกอบกิจการให้ปฏิบัติตามกฎหมายด้วยความปลอดภัย ตามพรบความปลอดภัย พ.ศ. 2554 วันพุธที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เวลา 9:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม จัดประชุมคณะทำงาน ศูนย์บริหารจัดการแรงงานประมง จังหวัดสมุทรสงคราม และคณะทำงานชุดเฉพาะกิจตรวจคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเล และในเวลา 13:30 น.นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สค.สมุทรสงคราม มอบหมายให้พนักงานตรวจความปลอดภัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าตรวจความปลอดภัยในการทำงานของสถานประกอบกิจการในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม วันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เวลา 9:30 น.นางระพีพันธ์ รัตนบริหาร สค.สมุทรสงคราม พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมแกนนำอาสาสมัครแรงงานระดับตำบลจังหวัดสมุทรสงครามครั้งที่ 4/2564 ประจำเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม และในเวลา 10 นาฬิกา สค.สมุทรสงครามและเจ้าหน้าที่เข้าส่งเสริมมาตรฐานแรงงานไทยและแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ให้กับสถานประกอบกิจการ2แห่งในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม เวลา 14 นาฬิกา สค.สมุทรสงคราม พร้อมด้วยพนักงานตรวจแรงงานเข้าร่วมสังเกตการณ์กรณีบริษัทมีการค้างจ่ายค่าจ้างพนักงาน โดยในวันนี้ทางบริษัทได้ประชุมชี้แจงข้อเท็จจริงและกำหนดการจ่ายค่าจ้าง และในเวลาเดียวกัน สค.สมุทรสงคราม มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ออกตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการศูนย์โควิด -19 ในตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพจ Facebook สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม และกด Subscribe กดกระดิ่ง ช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม และเว็บไซต์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม หรือติดต่อมาที่ 034-711-899 ค่ะ